กำลังสร้างอบตคุณธรรม ร่วมกันประกาศเจตนารมณ์นะครับร่วมให้มีหน่วยงานคุณธรรมในทุกพื้นที่อบตคุณธรรมบริษัทคุณธรรมโรงเรียนคุณธรรมโรงพักคุณธรรมโรงพยาบาลคุณธรรม วันนี้ขยายเป็นภาคีเครือข่ายได้มากกว่า 5,000 แห่งทั่วประเทศมันมีเป็นหมื่นแห่งทำไง นะกำนันผู้ใหญ่บ้าน เหมือนทำยังไงถ้าทุกคนคิดด้วยกันไปด้วยกันพัฒนาตัวเองทั้งหมดมันก็จะมีความคิดแบบที่ผมพูดเนี่ย ถ้าไม่งั้นมันไม่ได้คิดหรอกไปทำเรื่องปัญหาจิปาถะทั้งวันก็หมดแล้ว มันต้องคิดอะไรคือแกนของการไปรูปประเทศของการพัฒนาประเทศให้ประชาชนเรามีความสุขอย่างที่เราอาสาเข้ามาว่าจะทำเพื่อเขาอะ ไม่ใช่เข้ามาเพื่อผลประโยชน์ นะ ไม่ใช่เข้ามาเพื่อจะได้อะไรเข้ามาเพื่อจะให้อะไรกับประชาชนเขานั่นคือหน้าที่ของนักการเมืองทุกคนเสียสละ เราต้องช่วยกันสร้างชุมชนที่พึ่งพาตนเองได้ นะเหล่านี้มันจะสอดคล้องในยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปีให้พ้นกับดักจากการทุจริตคอร์รัปชันคนรุ่นใหม่ต้องไม่โตไปต้องไม่โกงหลักสูตรผมให้กระทรวงสาธารณสุขไปสอนแล้วมีหนังสือเข้าไปโตไปไม่โกง ถ้าเห็นพ่อแม่โกงต้องบอกพ่อแม่พ่อเลิกโกงให้แล้ว อายเพื่อน ถ้ามันไม่มีที่มาแล้วมันรวยเนี่ยผมว่ามันหิริโอตตัปปะ จำไว้ มันจะทำชั่วแล้วมันก็ จะละอายอ่ะนะ ไม่มีใครรู้ก็ตัวเองรู้เอง ไปคิดเอา นะต้องแก้ทั้งเจ้าที่ประชาชนด้วยกันนะครับเรื่องการทุจริตเนี่ยทั้งผู้ให้และผู้รับ อีกประเด็นนึงคือปัญญาและความรู้นะทุกคนมีสติปัญญานะพระเจ้าอยู่หัวรับสั่งไว้แล้วทำมากได้น้อย ก็คือออกแรงมากๆทำปลูกข้าวมากๆแล้วมันได้น้อยคือราคามันตกต่ำ เพราะฉะนั้นเราต้องเปลี่ยนจากทำน้อยได้มากทำน้อยก็คือว่าออกแรงน้อยลงใช้เครื่องจักรเครื่องมือเอาทุนที่ไหนมาต้องเป็นตรงนั้นนะรู้ต้นทุนได้ยังไง นะ ทำมากได้น้อยก็คือออกแรงมากแล้วไม่ได้ราคาเพราะว่าไม่มีคุณภาพด้วยอะไรด้วยปลูกเยอะแยะหมด ก็บอกมันถึงมีเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อที่ผ่านมาไง นะก็ต้องการจะให้ปลูกทำได้มากไอ้ปลูกอะไรล่ะทำมากได้มากนะ ก็น้ำก็แห้งเขื่อนไปเลย มันไม่พอดีกันนะต้องเปลี่ยนทำน้อยได้มากนะครับ ไม่ให้มันเสียหายจากการลงทุนทำแล้วทำอีก นะน้ำท่วมฝนแรง ต้องไปดูที่มันจะทำอะไรได้จะปรับเปลี่ยนอะไรก็ได้บ้างเทคโนโลยีความรู้ต้องช่วยกัน นะทำยังไงจะขายของได้ปริมาณน้อยลงแล้วก็ราคาสูงขึ้นมันต้องดู demand supply ต้องคิดให้ทั่ว นะอย่าไปมองตรงโน้นตรงนี้ก็กลายเป็นรัฐบาลแก้ปัญหาไม่ได้ไม่ถูกจุดอีกถูกจุดนะที่เขาต้องการถูกจุดเอาเงินไปให้เงินให้ subsidize มันผิดกติกา WTO หมดอะนะวันนี้หลายอย่างนะครับไม่เอาสินค้าเขาเข้าก็ผิด ข้อตกลงทางการค้า นะ แล้วจะทำยังไง ถ้าเราผิดเขาก็ไปซื้อเราเหมือนกัน นะถ้าเราไม่ซื้อเขาเขาก็ไม่ซื้อเรามันอยู่ได้ไหมล่ะผมไม่รู้อ่ะมันก็ต้องหากติกาให้เหมาะสมนะอย่ามาบอกว่าเอ๊ะเราทำไมต้องไปเอาเขาเข้ามาเพราะว่าบางอย่างมันขาด ก็ต้องเอาเข้าพอมันดีแล้วก็ไม่เอาเข้า อันนี้ดันพอมันไม่มีก็ดันลักลอบเข้ามาอีก มันก็บวกไอ้ที่อนุญาตเข้ามาก็มากขึ้นแล้วถามว่าจะทำไงทุกคนก็ต้องช่วยกันป้องกันไม่ให้มันเกิดไม่ต้องไปซื้อของในพื้นที่บุกรุกไม่ไปซื้อของที่นำเข้าผิดกฎหมายก็ทุกคนยังหลายๆคนยังชอบอยู่ แล้วบอกว่ารายได้มันลดลง เศรษฐกิจมันแย่ลงไม่พอเพียงเพราะทำทุจริตไม่ได้หรือไง มันไม่ใช่อย่างนั้นนะผมว่ามันต้องทำให้ถูกต้องทุกคนจะเข้ามาถึงตรงนี้แล้วทุกคนมันก็จะได้พอๆกัน อย่าเอาเปรียบซึ่งกันและกัน นะ เราต้องเสริมสร้างบุคลากรของประเทศให้มีทักษะการคิดวิเคราะห์นะครับ นำผลงานการวิจัยพัฒนาไปต่อยอดให้ได้วันนี้ก็มีหลายอย่างที่รัฐบาลนี้เอาขึ้นบัญชีเราต้องการจะเพิ่มงบวิจัยพัฒนาให้อยู่ใน1.5% ของ GDP เมื่อ สิ้นสุดแผนที่ 12 วันนี้ก็ประมาณ 1% นะซึ่งในนั้นมันก็จะต้องมีงบประมาณของรัฐของ สถาบันการศึกษาของภาคเอกชนมาเพิ่มอีกวันนี้ก็ในการตกลงการลงทุนต่างๆประเทศก็จะเพิ่มตรงนี้ด้วยให้เขามาลงทุนลดภาษีให้เขาเรื่องการวิจัยและพัฒนามันต่อยอดของเรานะเอาคนเข้ามาแล้วก็ต้องดูสร้างแรงใจเขาระยะเวลาหนึ่ง นะทำให้ครบวงจรบัญชีนวัตกรรมไทยผมว่ามาดูวันนี้เพิ่งเกิดสมัยรัฐบาลนี้ที่ชัดเจนขึ้น ที่ชัดเจนนะ14ประเภทการเกษตรศึกษาวิทยาศาสตร์การแพทย์ก่อสร้างไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์โทรคมนาคมยานพาหนะขนส่งวิศวกรความมั่นคง ยื่นขึ้นขอทะเบียนนวัตกรรมไปแล้ว201รายการ ผ่านกระบวนการประกาศแล้ว56รายการไม่เคยมีตัวเลขแบบนี้ออกมา จดได้บ้างไม่ได้บ้างไอ้นี่ก็บนคิดไปแล้วไม่มีคนทำต่อบางทีมันคิดมันก็ซ้ำกันออกมาวันนี้มันรวบทำใหม่ทั้งหมดก็ต้องใช้เวลานะสิทธิประโยชน์ก็ต้องมาให้เขา ต้องหาให้เขาด้วย การยกเว้นภาษีนิติบุคคลการผลิตจะทำยังไง นะมันต้องเร่งรัดในเรื่องการพิจารณาคนไทยทำอะไรได้หลายอย่างแล้วเสร็จแล้วไปขายต่างประเทศเขาก็มาซื้อไปขายหมดอ่ะ นะ เขาซื้อไปผลิตเองหมดแล้วเราก็ไม่ได้อะไรขึ้นมาก็ขายได้อย่างเดียววันนี้มันต้องมีผลตอบแทนเรื่องการวิจัยส่วนหนึ่งถ้ามันให้ก้อนใหญ่ไม่ได้ก็เมื่อเขาไปผลิตแล้วขาย ปันผลให้เขาได้ไหมล่ะปีละกี่เปอร์เซ็นต์ของราคาสินค้าที่ขายให้5 ปี 10 ปีให้คนวิจัยเนี่ยมันก็สามารถจ่ายเงินแบบนี้ได้ไหมไอ้ที่ไปเรียกเงินเขาที สมมุติว่าขายอย่างเงี้ยขายที50 ล้าน100 ล้านไอ้บริษัทกำลังจะตั้งไปไม่ได้หมด ก็ไปผูกสัญญาตรงนี้ได้ไหมไปลองคิดดูนะครับ ภาพรวม มันเหนื่อยมันไม่ได้พูด เจ็บท้องทุกวัน พูดอาทิตย์มันเยอะอาจารย์สมคิดเหมือนกันนะผอมลงทุกวัน นะ ก็พูดมาก ถ้าเราทำพวกนี้ได้จะดีนะครับเดี๋ยวอ่านเอาแล้วกัน ไปส่งเสียง หลายอย่างนะครับเราต้องใช้บุคลากรภายนอกมาช่วยด้วย อีกอันหนึ่งที่เราจะเกิดขึ้นในอนาคตคือ Futurarium นะ Future Aquarium หรือในทำนองเนี่ยนะเป็นชื่อใหม่นะ เป็นพิพิธภัณฑ์มีชีวิตนะครับที่จะเกิดขึ้นที่คลองหลวงปทุมธานี ช่วยกันดูแลรักษาด้วยจะเป็นเรื่องของการสร้างแรงบันดาลใจให้เด็กทุกคนเข้ามาเรียนรู้ในกลุ่มต่างๆที่คนต้องพัฒนา นะเด็กต้องโรงเรียนเข้ามามีทั้ง อะไรล่ะ ในการที่จะสร้างแรงบันดาลใจในการสร้างสรรค์สิ่งประดิษฐ์ใหม่ๆนะครับนวัตกรรมการขนส่งนวัตกรรมหุ่นยนต์นวัตกรรมพลังงานทางเลือกนาโนเทคโนโลยีสิ่งที่เรา มีศักยภาพนะพิพิธภัณฑ์มีชีวิต 2564 สร้างเสร็จนะครับ มาเที่ยวกันด้วย ตอนนั้นก็เยอะแยะนะคือทำจนเยอะจน ไม่รู้จะพูดไงแล้ว เรื่องการวิจัยนวัตกรรมเพื่อสังคมและชุมชนก็ทำแล้วมหาวิทยาลัยทุกมหาวิทยาลัยลงพื้นที่นะวันนี้อยากให้นิสิตนักศึกษาโรงเรียน ครูเอาเด็กไปพื้นที่บ้างนะอยู่โรงเรียนอย่างเดียวหรือไปเที่ยวที่ตรงนี้ไม่ได้เอาลงไปพื้นที่ของตัวเองนะจะได้เห็นว่าประชาชนเขาอยู่กันยังไง เด็กเขาได้ซึมซับว่าเขาโตมาแล้วเขามีอะไรจะทำให้คนอื่นเขานำเด็กจากนั้นลงไปพื้นที่ไปดูเขาปลูกข้าวยังไงไปดูเขาทำนายังไงไปดูเขาทำอะไรยังไงเด็กเขาจะซึมซับว่าเอ้ยมันไม่ใช่ง่ายนะ ไม่งั้นทุกคนก็จะลอยละล่องเรียนหนังสือจบมหาวิทยาลัยแล้วก็ฝันจะไปนี่ไปโน่น แล้วก็ไม่รู้จะ ไม่มีแรงบันดาลใจไง ไปสร้างใจให้เด็กแบบนี้สงสารทุกหน่วยงานนะครับเอาเด็กเอาคนรุ่นใหม่ไปดูอย่าไม่ต้องไปดูงานที่มันเสียเงินเสียทองมากมาย นะดูประชาชนของเรานี่แหละข้าราชการก็ต้องไปดูจะได้คิดออกเอาประชาชนเป็นศูนย์กลาง นะระบบดิจิตอลไปพัฒนาสู่การใช้รถกระดาษนะต้องไปดูกฎหมายอีกนะว่ามันใช้ได้ไหมรับรองได้ไหมสำเนาทั้งเด็กส่งมาแล้วเนี่ยผลทางกฎหมายว่าไงกฎหมายต้องไปดู นะไม่ใช่ว่าใช้ก็ได้แล้วถามว่ามันส่งมาใครส่งมาเช็คได้ไหมถ้าเช็คได้ก็โอเคแต่คราวนี้การรับรองเนี่ยทำไง ใช่ไหมล่ะ คิดให้มันละเอียดถึงจะรู้ว่าปัญหามันไม่ง่ายนะครับนะการชำระเงินทางอิเล็กทรอนิกส์ e-payment นะร่างพรบการชำระเงินต่างๆนี้กำลังเดินหน้าทั้งหมดนะครับการอำนวยความสะดวก Ease of doing business ก็คือ easy of doing business ก็คือการความยากง่ายวันนี้เราก็ได้ลำดับสูงขึ้น ลดจาก3 ปีมาเหลือ2 ปี2 ปีเหลือ12 เดือน12 เดือนเหลือ9 เดือน นะการจัดตั้งบริษัทต่างๆก็ต้องไปดูตรงนั้นไม่ใช่ว่าจะเอื้อประโยชน์ไม่ใช่ต่างประเทศเขาจบไว้ทะเบียนบริษัทเท่าไหร่สิงคโปร์15 นาที นะแต่นี่เราทำทั้งหมด10 ขั้นตอน นะ10 ขั้นตอนทั้งหมดเนี่ย70 กว่ากฎหมาย70 กว่าฉบับ แค่เรื่องนี้เรื่องเดียวอ่ะ มันไม่ง่ายต้องหรอกนะครับ ไอ้เรื่อง IUU เรื่องอะไร IUU เรื่องประมง ออกกฎหมาย90 ฉบับ นี่ไงเรื่องเดียวนะ รู้ไหมว่ามันยากแค่ไหนอ่ะแล้วมันมีใครทำได้ไหมมันเคยทำไหม นะรัฐบาลนี้ไม่ได้เก่งกาจเพียงแต่ข้าราชการก็ทำได้ทั้งหมดให้เขาทำไหนไปทำมาที่ไปทำกฎหมายไม่ได้คิดวันนี้เรื่องเดี๋ยวผมพูดหน่อยเรื่องสำคัญ เรื่องจะได้เข้าใจที่เรื่องพรบอะไร แรงงานนะ มันเป็นเหตุผลและความจำเป็นที่เราต้องทำนะ เพราะมันเป็นพันธสัญญาที่มีอยู่มันมีอยู่แล้วล่ะ นะแล้วมันทำไมถึงต้องทำวันนี้เพราะมันไม่เคยทำมาไม่เคยใช้อย่างจริงจัง แต่มันต้องทำเพราะว่าอะไรเพราะว่าวันนี้เขากำลังเพ่งเล็งประเทศไทยในเรื่องการค้ามนุษย์ เห็นไหมล่ะมาเลเซียเขาก็ทำเนี่ยเมื่อวานเขาจับโคมทำไมเขาต้องทำทำตามไทยเหรอ แล้วมันเป็นข้อตกลงกันระหว่างเราทั้ง3ประเทศ4ประเทศในอาเซียนเนี่ยการแรงงานต่อไปนี้จะต้องขึ้นบัญชี หรือการนำเข้าที่ชายแดนเท่านั้น ไม่มีการขึ้นในประเทศ เพราะที่ผ่านมา3 ปีที่รัฐบาลนี้เข้ามาทำก็แก้ปัญหาก็โอเคมาได้เอาขึ้นบัญชีได้2 ล้าน 3 ล้านคน แต่ถามว่ามันยังมีปัญหาอยู่ไหมมีรู้ไหมปัญหาคืออะไร คนเหล่านี้ ยังไม่ได้รับการพิสูจน์สัญชาติทั้งหมด เพราะเมื่อเข้ามาแล้วเราผ่อนผันไปจดทะเบียนไป แล้วเขาก็ถ้ายังพิสูจน์สัญชาติไม่ได้จะเป็นรายประหลัด แรงงานชั่วคราว แล้วก็ย้ายงานไม่ได้ เป็นบัตรสีชมพู อะไรทุกอย่าง นั่นแหละคือเรียกว่าการพิสูจน์ชาติไม่เสร็จคราวนี้เมื่อเข้ามาแล้วในที่พามาที่มันเละๆทั้งหมดขึ้นทะเบียนได้การจดการพิสูจน์ชาติโดยใครเราทำเหรอ ต้นทางเขาต้องจัดชุดมาพิสูจน์ชาติในประเทศไทย เขาก็เป็นภาระของเขา เขาจัดมา15 ชุด20 ชุดทำมา3 ปีจดทะเบียนได้เท่าไหร่ เป็นหมื่น ไอ้นี่เป็นแสนเป็นล้านเขาบอกไม่เอาแล้ว ต่อไปนี้มันต้องไปจดทะเบียนทางโน้นเพราะนั้นมันถึงต้องไอ้คนอยู่วันนี้ที่มันไม่มีทั้งผิดและถูก ไอ้ที่ผิดก็คือไม่มีอะไรสักอย่างเลย ก็กลับไปที่ชายแดน แล้วก็ไปทำให้ถูกต้องแล้วเข้ามา เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องไปแก้เขาอีกฝั่งของเราทวงด้วยไอ้คนเดิมที่เขาออกไปเขาก็หวังแต่เพียงว่าขอกลับมาทำที่เดิม เช่นเลี้ยงลูกดูแลบ้านเขาไว้ใจไม่อยากได้คนใหม่ ตอนนี้จะทำยังไงให้เขากลับมาที่เดิมแล้วไอ้ใครไอ้พวก สำนักงานหางานไอ้พวกคนซวยห่วยไปกวาดตรงนั้นหมดอีก แล้วไปที่อื่นไปหางานอื่นไอ้พวกนี้ก็เดือดร้อนเพราะฉะนั้นคนที่ออกไปมีสองส่วนส่วนหนึ่งออกไปแล้วกลับที่เดิมต้องล็อกให้เขา นะ อันที่สองที่ไปเนี่ยที่เป็นโจทย์ใหม่เพราะว่าต้องพิสูจน์สัญชาติจากต้นทางเลยจากชายแดนมาเลยที่จะเข้ามาได้คือคนใหม่ ใช่ไหมใหม่เอี่ยมอ่ะ และไอ้คนเก่าที่คาที่จะทำยังไงนึกไม่ออกก็ต้องไปทำใหม่แต่ทำยังไงมันจะไม่มีผลเสียคือให้มีคนทำงานอยู่เหมือนเดิมอันนี้ทางกระทรวงแรงงานเขาทำอยู่เข้าใจยัง ผมไม่อยากให้ใครเดือดร้อนทั้งสิ้น นะแต่ไม่ออกได้ไหม ไม่ได้ มันก็ต้องออกมา ไอ้เรื่องของการเสียค่าปรับค่าเปิดก็ต้องไปดูสิถ้ามันทำร้านก๋วยเตี๋ยวปรับ 80,000 800,000 มันเหมาะสมเปล่าผมก็ไม่รู้ 400,000 ไอ้ค้ามนุษย์ โรงงานกุ้งโรงงานอะไรนั่นปรับ 400,000 800,000 มันได้กันไหมผมไม่รู้ ไปดูที่กฎหมายมันเขียนได้ทั้งหมด นะขอร้องอย่าเคลื่อนไหวนักเลยนะ ถ้าเคลื่อนไหวก็เลยไปมามันก็อยู่เฉยๆแล้วก็นั่งเฉยๆผมก็นั่งเฉยๆมันแก้อะไรไม่สักอัน ขอร้อง นะก็120 วันก็ต้องทำให้มันทันแล้วก็ประสานหน่วยงานข้างนอกชายแดนให้รู้เรื่อง เห็นใจเจ้าที่เขาบ้าง ไม่ทำก็ไม่ได้ทำก็ไม่ได้อย่าไปพูดว่าของเก่าเก่าของเก่ามันห่วยไง ไม่ดูแลมันก็เป็นอย่างนี้นะ เรื่องสิทธิประโยชน์เรื่องแรงจูงใจเรื่องการบริหารจัดการข้าราชการรุ่นใหม่การบรรจุข้าราชการไม่ใช่ข้าราชการพนักงานราชการรัฐบาลนี้เอามาดูหมด ทุกคนอยากเป็นข้าราชการหมดนั่นแหละ แต่ถามว่าบรรจุทั้งหมดไหวไหมล่ะเพราะเขามีการ อะไรเขาเรียกว่าผ่อนคลายในเรื่องของการขาดคนในเรื่องต่างๆเรื่องภาระของรัฐ แล้วเขาก็ผ่อนให้แล้วว่าจากข้าราชการก็มีพนักงานราชการมาเพิ่มมาทีหลังวันนี้ทุกคนอยากเป็นข้าราชการหมดทั้งหมดมันก็ผิดกันไปหมด ก็ต้องไปดูกันใหม่ที่ว่าจะควรจะต้องยังไงนะ ผมเห็นใจทุกคน นะ แล้วจะทำยังไงอ่ะเอาเงินที่ไหนมาจ้างก็ไม่รู้ นะสรุปว่าเราต้องระมัดระวังนะครับการต่อต้านคอร์รัปชันการสูญเสียการความเชื่อมั่นต่างประเทศการลงทุนต่างประเทศเขาลงทุน50 ปีลงทุน20 ปีจะขุดเจาะอะไรไม่ ทำยาวันนี้แล้วพรุ่งนี้เข้ามาไม่ใช่พลังงานเขาลงทุนเขาต้องวางแผนล่วงหน้า5 ถึง 10 ปีในการหาเงินมาลงทุนในประเทศอื่นๆเราก็เหมือนกันต้องมองตลาดแล้ว5 ปี 10 ปีมันจะเกิดอะไรขึ้น แล้วเขาถึงจะวางแผนการไปกู้เงินมาเพื่อจะลงทุนในประเทศนั้นประเทศเหมือนกัน อย่าไปคิดว่าเอ๊ะทำไมเราต้องทำตอนนี้ตอนนั้นมันต้องให้เวลาเขาด้วย นะ5 ปี นะไปดูที่พลังงานเราขาดเท่าไหร่5 ปีทำยังไงผมไม่รู้ไปคิดมันไอ้พวกต่อต้าน นะถ้า5 ปีมัน ไม่มีมาใช้เพิ่มเติมทดแทนในสิ่งที่มันหายไปหายไปแล้วผมถามมันซื้อหมดไหวไหม ไปคิดเอา นะทุกอย่างมันอยู่ ในสังคมโลกมันไม่มีอะไรที่มันจะไอ้พวกพลังงานพวกอะไรต่างที่มันมีราคาเหล่านี้เรากำหนดเองไม่ได้หรอกครับราคามันต้องเป็นตามราคากลไกของตลาดไม่ว่าจะขุดที่ไหนราคาน้ำมันดิบมันเป็นตามตลาดโลกทุกอย่างนั่นแหละตลาดโลกหมดนะ เว้นแต่เราจะไม่อยู่กับเขา นะ เรื่องความอำนวยความสะดวกเพราะที่จะซื้อจัดจ้างกลไกประชารัฐ PP โมเดล นะของกระทรวงทรัพย์เนี่ยทำเงินได้120จากอุทยาน149แห่งทั้งประเทศ นะเดิมได้ไปกี่ตังค์อะ รัฐบาลที่มาทำให้มีไงและพัฒนาได้ไงมันไปไหนมาแต่ก่อนเนี่ย ไม่อยู่ที่ไหน นะเงินเหล่านี้มันหายไปไหนหมด ไอ้ที่ดีก็ได้ขึ้นเพิ่มขึ้นไอ้คนไอ้ที่ไม่ดีก็ลดลง เพราะฉะนั้นคนที่ได้ประโยชน์จากไอ้สิ่งเหล่านี้ที่มันไม่ถูกต้องมันก็ลำบากเขาก็ลำบากเขาเคยชินไง เนี่ยช่วยผมคิดหน่อย นะ โดยเฉพาะผู้ไปน้อยสงสารเขา ผมนึกถึงคนถึงโน่นนะพวกเข็นผักเข็นหญ้า นะพวกเฝ้าซอยเฝ้าซ่องเฝ้า บอลเนี่ย ทำไงอ่ะ นะ แต่ไม่ได้ความว่าให้เขาให้มันมีมากๆเหมือนเดิมนะ คิดจะเข้ามาทำอะไร เอาเป็นตาสับปะรดได้ไหม เขาเฝ้าดีเหลือเกินเวลาเข้าไปบุกทำลายไม่ค่อยได้ที่ไอ้ที่เฝ้าดี น่าจะเป็นยามเยิมที่ไหนเปล่าไม่รู้ นะ เรื่องกฎหมายทั้งหมดพิจารณาร่างกฎหมายแล้ว401ฉบับ เดี๋ยวก็บอกว่าเขามันออกแบบนี้เร็วเกินไปก็เลยมีปัญหาใช่ไหม ก็มันต้องออกกฎหมายที่มันจำเป็นเนี่ยให้ได้ในเวลาที่ยังอยู่ แล้วเพราะนั้นถ้ามีตรงไหนที่มีปัญหาก็แก้ไข44ผมก็แก้ได้แต่มันต้องมีกฎหมายหลักตัวนี้ไงมันถึงต้องออกเยอะขนาดนี้เพราะมันไม่ได้ออกที่ผ่านมากฎหมายหลายฉบับออกไม่ได้เนี่ยเหมือนกฎหมายแรงงานออกไม่ได้ แล้วมันก็จะออกไม่ได้อีกต่อไปถ้ามันออกไม่ได้รัฐบาลนี้นะมันต้องใช้เวลาในการเปลี่ยนผ่านให้เขาแค่นั้นเอง นะทุกคนก็ต้องเปลี่ยนอย่ากลับไปที่เดิมแล้วประเทศเราก็จะ สงบเรียบร้อย นะมันก็มี เท่าเทียมขึ้นมานะไม่งั้นก็ มือขยาวสองได้สองเอาหมดทุกวัน นะ การปรับปรุงกฎหมายเดิมที่ล้าสมัยวันนี้มีคณะกรรมการบริหารไปรูปกฎหมายอีกตั้งขึ้นไปแล้วกฎหมายหลายพันฉบับที่มันต้องยกเลิก นะกฎหมายโบราณกฎหมายตั้งแต่2004กว่าต้องมาดูใหม่ไหมถ้ายังไม่มีปัญหาอะไรก็ใช้ไปถ้ามันมีปัญหาล้าสมัยแล้วก็เปลี่ยนใหม่ทำใหม่ซะ เนี่ยมันต้องไปรูปต่อไปนะไม่ใช่แค่สมัยผมนี่แหละมันต้องอยู่ใน คณะกรรมการปฏิรูปนั่นแหละผลักดันกฎหมายเก่ากฎหมายใหม่กฎหมายไม่เป็นธรรมกฎหมายเศรษฐกิจกฎหมายพาณิชย์ระหว่างประเทศกฎหมายลดความเหลื่อมล้ำกฎหมายสวัสดิการและมนุษยธรรมกฎหมายแก้ปัญหาสังคมกฎหมายเรื่องของการรักษาความสงบเรียบร้อยหลายกฎหมายคนไม่คุ้นเคยไม่คิดว่ามันมีบางคนก็ไม่รู้ว่ากฎหมายเดิมมีอยู่แล้วแค่ตัดอะไร ไม้พยุง ก็มีปัญหามาทุกครั้งไปผมก็ไม่เข้าใจมันเป็นยังไงของมัน ผมพอเห็นแล้วพอสื่อว่าออกผมก็แหมมันแย่ไปทั้งหมดเลยผมก็โมโหไปกระทรวงทรัพย์ ทำไม กลัวก็กลัวพอไม้พยุงก็ไม่อยากมองอ่ะไม่อยากยุ่งกับมันไม้พยุงกลัวติดคุก ปะโถก็ในอำเภอก็มีผู้ว่าก็มี ก็แค่ปัญหาให้เขาแค่นั้นเองมันไม้ทิ่มบ้านอยู่ขนาดนั้นไม่ตัดได้ไงตัดเอาง่ายสุดนะเซ็นของผมนะถ้าผมเป็นผู้ใหญ่บ้านผมตัดไปเลย ทิ่มบ้านก็ตัดมาเป็นพยานหลักฐานเซ็นไว้ถ่ายรูปไว้มันทิ่มบ้านอยู่เงี้ยแล้วตัดเสร็จก็กองนะอย่าไปทำอะไรมันแล้วไปแจ้งให้เขามาดูนี่ ก็แค่นี้เองไอ้นี่ไปพากกันใหญ่โตคนจนติดคุกตัดต้นไม้ต้นเดียวจะกี่ต้นมันก็ผิดหมดอ่ะ กลายไปไม่จับคนตัดเยอะอีก ก็ไม่รู้จะเอาไงวะพันกันไปหมดเลย เนี่ยสื่อก็ขยายไปขยายมานะท้ายสุดก็รังแกคนรวยรังแกคนจนเอื้อผลประโยชน์คนรวย นี่จบแค่นี้ สรุปประเทศนี้รบกันอยู่ด้วยคนรวยคนจนสองอันเนี่ย นั่นแหละคือสิ่งที่การเมืองทำให้เป็นอย่างนั้น ไม่มีคนไหนรวยคนไหนจนไม่มี นะมีแต่ว่ามีโอกาสบ้างมีโอกาสน้อย นะวันนี้ขอให้ทุกคนมีชีวิตอยู่อย่างพอเพียงอย่าไป ใช้คำว่ารวยรวยโป้งรวยโป้งรวยเป็นไงล่ะ ใช่ไหม รวยได้ไหมล่ะ นะรัฐบาลที่ตั้งหมดละภาคธุรกิจเอกชนร่วมมือกันด้วยนะครับขอร้องเอาทุกคนมาร่วมมือกันประชาชนเอกชนประชาสังคม NGO นะ จับมือกันมุ่งมั่นปรับเปลี่ยนไปรูปให้ได้นะเริ่มเดินหน้าไปสู่จากแผนที่12ไปสู่13 14 15เดี๋ยวเราก็ตายกันหมดแล้ว หรือไม่ตายใครไม่ตายไหม ตายเมื่อไหร่ไม่รู้ นะเพราะนั้นก็ต้องส่งต่อเตรียมอนาคตไม่ใช่อยู่คนเดียวแล้วมันจะเก่งที่สุดในโลกไม่มีวันตายไปรูปประเทศพลเอกประยุทธ์ใช่ นี่สิ่งที่เราวางไว้นี่คืออย่างนี้ นะอยู่ตรงไหนได้ 1.0 2.0 3.0 4.0 โตในแท่งของตัวเอง 1.0 ก็พัฒนาตัวเอง smart farmer ก็ว่าไป ขอโทษครับ smart labor ก็ว่าไปนะ 2.0 เครื่องจักรขนาดเล็กทำไง 3.0 เครื่องจักรขนาดใหญ่กับเล็กว่าไง 4.0 ใช้ปัญญาประดิษฐ์จะทำไงโตในแท่งตัวเองขึ้นมามันก็จะไปได้หมด นะวันนี้ปัญหาหลายอย่างเกิดขึ้นก็ทหารก็มาช่วย นะ คราวนี้บางทีก็ขยันไปหน่อยช่วยทุกเรื่องไป ก็เลยโดนเขาเล่นงานกลับมาบ้างแท็กซี่ไปเลยไอ้นี่ก็ตอบไม่รู้เรื่องอีก ไอ้กระทรวงรับผิดชอบไปตัวเราเองแท็กซี่ ทหารขึ้นไปนั่งแท็กซี่มันเขาพูดมาเรื่องแคปเรื่องอูเบอร์มันก็ไม่รู้เรื่องเลย ใช่ป่ะ แล้วมาถ่ายมาก็น่าเสียชื่อนายกเว้ย ขยันบางเรื่องก็ ให้เจ้าที่เขาทำตั้งป้อมไม่เฉยแจ้งความไอ้ตรงนี้พอรู้เรื่องแล้วไปเรียกคนก็มาทำหน่อย บางใหญ่ไปทำเองแต่บอลต้องทำเอง เอาตำรวจไปทำด้วย เห็นนะครับวันนี้ได้เวลาสมควรแล้ว ผมพูดมาตั้งอาทิตย์หนึ่งคอไม่หายไอที ขอเปิดการประชุมประจำปี 2560 ของสำนักงานคณะกรรมการพัฒนาการส่งเสริมและสังคมแห่งชาตินะครับเรื่องขับเคลื่อนแผนที่ 12 สู่อนาคตประเทศไทยและขอให้ทุกฝ่ายนะครับพลเรือนตำรวจทหารประชาชนช่วยกันเป็นผู้นำแห่งการเปลี่ยนแปลงร่วมกับประชาชนทุกระดับตั้งแต่ฐานรากกลางบนไปด้วยกันช่วยดึงจูงนำพาเผื่อแผ่แบ่งปันช่วยกันสร้างประวัติศาสตร์แห่งการเปลี่ยนแปลงของประเทศไทยไปสู่ความมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืนด้วยศาสตร์พระราชาด้วยนะครับขออวยพรให้การจัดงานประสบความสำเร็จตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ทุกประการนะครับขอขอบคุณครับสวัสดีครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนนะ หนักนิดเบาหน่อยขอโทษด้วยแล้วกัน นะ ผมก็เป็นแบบนี้